รัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพอร่วงรอก้าวทรงภาคเพียรอธิบายคนไทยตรงอธิบายกลายเป็นหลกักทฤษฎใหมต่ตอ,อาาการฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสัน้นการพัฒนากิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนามโมเดลจังหวัดศรีสะเกตร,รุ่นที่9ระหว่างวันที่16ถึง20กุมภาพันธ์2564ประจําน ใคครรรรมมีีีีีีีีทททท่่่่นนนนาาสสววไับจากวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลกระทบไปถึงวิกฤตด้านเศรษฐกิจสาธารณาสุขและด้านอื่นๆโดยเฉพาะคุณภาพชีวิตของประชาชนทางออกที่เป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกเพื่อรอดพ้นวิกฤตและเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนคือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและจริงจังการรวมโคกรวมหนองรวมนาเนี่ยที่เราเป็นภาษาใหม่ว่าเป็นโคกหนองนาเนี่ยเคยมีไหมก็เคยมีก็คือในหลวงราชการที่เก้าพระองค์ท่านได้พระราชทานแรกๆเลยก็คือแนวทางการเกษตรทฤษฎีใหม่ทฤษฎีใหม่ก็คือการจัดพื้นที่ก็จะเป็นแนวทางจะแบ่งสําหรับการเป็นเป็นสระเท่าไหร่จากการไว้สําหรับเป็นที่อยู่อาศัยเท่าไหร่ จะเก็บไว้สําหรับการที่จะเป็นที่ทํานาเท่าไหร่นะครับหรือทําประโยชน์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรเท่าไหร่ภายในบริเวณพื้นที่เนี่ยนี่คือหลักทฤษฎีใหม่นะครับก็คือการจัดการที่ีทดินาทททททีีีีี่่่่นนไไรรใมโดยกรมการพัฒนาชุมชนเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารราชกระบัง ได้พัฒนาหลักสูตรขึ้นจากทฤษฎีเตาหลอมเหล็กในการสร้างคนให้เป็นคนมีความรู้<ม>เกิดทักษะใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมน่คืนห้าวันผู้เข้ารับการฝึกอบรมรุ่นนี้จำนวน105คนจากอำเภอขุขันวังหินและอำเภอคุนหานเป็นโครเรือนพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน80คน และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบจำนวน25คนได้เข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมด้วยความคึกคักครื้นเครงและเข้มข้นนอกจากเรียนรู้หลักกิกรรมธรรมชาติยังพัฒนาความคิดจิตใจในความเป็นไทยด้วยการสร้างวินยัยสร้างความตระหนักกับสถาบันชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์นแล้วววัใจจจเเพรมมาาี ยอมทำเลโดยจักะากราเราเป็นคนไทยอยู่ได้ยรายต้องถือว่าคนไทยนี้เอาความรู้ของเราเอาเรื่องเอาเนื้อ,เอ,เ,อเอาชีวิตและวความรักกันพินไปได้เราต้องรักษาเราต้องรู้ค่และการอยู่ร่วมกันในภาวะวิกฤตผมมันดีจะต,ต้องอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคน นี่เป็นบรรยากาศการหาอยู่หากินค่ะของชาวพวกน้องนาสิสกเกตรุรุนที่9ค่ะ การฝึกปฏิบัติจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามือสามัคคีพัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่หรือคนท้องถิ่นเรียกว่าการลงแขกนอกจากได้งานยังได้มิติอื่นๆเช่นมิติความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเสียสละมิติทางสังคมความสามัคคีความสนิทสนมคุ้นเคยกันของผู้เข้าร่วมกิจกรรมสารประโยชน์ไปยังการสร้างเครือข่ายเป็นพลังเปลี่ยนแปลงโลก และการออกแบบเชิงภูมิสังคมไทย<อ>การฝึกปฏิบัติการสร้างหุ่นจำลองการจัดการพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้ง105คนเมื่อจบหลักสูตรแล้วต้องนำความรู้ที่ได้ไปออกแบบและพัฒนาพื้นที่ของตนเองตามภูมิสังคม ให้ประสบผลสำเร็จเห<ำ>็นผลเชิงประจักษ์สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำกิกรรมธรรมชาติภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่เศรษฐกิจครัวเรือนมีความมั่นคงประชาชนใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุขบุญที่ท่านได้ส่งมาให้พวกเราได้มาเจอกันได้ให้พวกเราได้มาเจอโครงการตรงนี้ เป็นเสีย <observed> พ่อผู้ขคาให้กำเนิดมาตอนปีนี้นะทัานก็ทิ้งผืนแผ่นดินท้องนาที่เป็นของบรรพบุรุษไว้ให้ลูกคนนี้แต่เป็นสัญญาว่าหาพ่อบนฟ้าอยากมองลูกคนนี้อยู่ วาจะเป็นพ่อของเพนดินหรือพ่อผู้ที่ให้กำเนิดลูกคนนี้ของสัญญาว่าเพนดินของพ่อจะเพนดินจะเป็นเพนดินท่องคำไม่ได้แล้วก็จะช่วยดูแลครอบครัวตลอดจนพ่่อแม่พี่น้องแบบก็ประเทศไทยค่ะขอบคุณ